ครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับวันนี้ผมจะมา DIY ยางนอกรถมอเตอร์ไซค์จะทำเป็นโต๊ะนั่งเก็บไว้ล้างจานซักผ้านะครับ เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก เราก็มาวัดที่ไม้เรา เอาความยาวอยู่ที่11นิ้วนะครับ พอเราวัดไม้เราได้แบบนี้แล้ว เราก็มาตัดไม้เราออกเลย เราตัดขาดออกแบบนี้ให้ได้2ท่อนนะครับ ความยาวอยู่ที่11นิ้ว พอเราตัดไม้เราได้แบบนี้ทั้ง2ชิ้นแล้ว เราก็มาเลื่อยยางเรา ขาดออก ผ่าครึ่งเลยนะครับ เราก็มาตัดยางเราออกเลย ผมก็ตัดยางขาดออก ได้แบบนี้นะครับ พอเราตัดยางขาดออกได้แบบนี้แล้ว เราก็เตรียมไม้ มาใส่ ไปที่ยางเรา แบบนี้ ทั้งสองอันเลยนะครับ พอใส่ไปที่ยางเราได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาตะปูตอกเลยนะครับ เราตอกลงไปแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ตอกให้ได้เหมือนกันแบบนี้ พอเราตีไม้ใส่เข้าไปในยางเราได้แบบนี้ทั้งสองอันแล้ว เราก็เอายางเรา ลงแบบนี้ พอเราเอายางเราวางลงแบบนี้นะครับ เราก็เอาไม้ที่เราตัด อยู่ที่ 11 นิ้วเอามาใส่ด้านบนของยางเราใส่ลงไปเลย ใส่ไปแบบนี้ ทั้งสองอันนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลย พอเราใส่ได้แบบนี้ เราก็นำสกรู มายึดเลยนะครับ เราก็เอาไม้มายึด ด้านบน ใช้สกรูยึดให้แน่น โต๊ะที่ผมทำก็เสร็จแล้วนะครับเราใช้นั่งได้เลยนะครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ